คู่หูคู่งามตริง
เอาลืมสวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีอีกแล้ว
เมื่อกี้ไปรับสายมา
<laughs> ไปรับสายมาติดติดสวัสดี
ไปรับสายมาสวัสดีค่ะในสาย
พี่กล้วยนึกว่าเข้ารายการใหม่อีกรอบแล้วจะเริ่มใหม่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไปรับสายมาเมื่อกี้
พี่กล้วยเป็นยังไงตอนนี้สายของเรา
โอ้โห มีแต่คนโทรมาสอบถามเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ไปรับสายมา
อืม นะ
บอกอัตราส่วนนิดนึงก่อน
เออเขาคนถามเรื่องอัตราส่วนมาเยอะ
มีแต่คนใช้กับโดรนเกษตรกรเขาปลูกเยอะเขาใช้กับโดรนนะคะ
นะ ครับผม
ใช้กับโดรนนะคะ พืชหลัก
อืม
หนึ่งต่อหนึ่งหมายถึงหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะพืชหลักนะ
กับโดรนนะอันนี้ครับ
ข้าวมันอ้อยผลไม้ยืนต้นอันนี้คือพืชหลักนะคะ
จ้า
ส่วนพืชรองผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
อืม
อัตราส่วนก็คือ
ครับ
หนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตรนะคะ อันนี้โดรนนะ
จ้า
อันนี้โดรนต่อมา
ครับ
ใช้กับสะพายเป้ ฉีดพ่นสะพายเป้
อ๋อแบบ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 คันโยกใช่ไหมคันโยกอ่าอ่า
แบบคันโยกก็มีแบบแบตเตอรี่ก็มี
ครับ
ถ้าพืช ถ้าพืชหลักนะคะ
ครับ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
ครับ ยี่สิบลิตรอ่า
ถ้าเป็นพืชรองห้าซีซีต
ห้าซีซีลดมาครึ่งห่นึ่ง
อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
ยี่สิบลิตรเท่าเดิมนะครับมาอันนี้
ถ้าใช้กับบัวรดน้ำ
เออ อ่า
กระบัวใหญ่ๆเลย
ได้
ต้องลดเยอะๆ อันนี้ลดอัตราส่วนลงไปอีก
อืม
ถ้าพืชหลักห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ เพราะว่าลดเยอะ
อ่า
ถ้าพืชรองใส่แค่สองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ
สอง อ่าลดลงไปพอของเราเนี่ยเข้มข้นมากบอกเลยนะจ๊ะ
ใช่เข้มข้นขวดแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
อือหือ
ผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรนะคะ
สองพันลิตรนะฮะ
แค่ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆนะคะ ได้ถึงห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่คุณขนาดนี้คิดดูคุ้มขนาดไหนอ่ะ
ถูกค่ะ
บอกราคากันอีกนิดนึงครับวันนี้ครับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษจัดไปเลยยี่สิบสายเหลือไม่มากจริงๆละ
ค่ะ
ไม่ได้อำนะเวลาคนผมผมพูดอย่างนี้คนนึกว่าอ๋อเรามาเพื่อจะให้เขาเร่งโทรมาไม่มันจะหมดจริงๆโปรโมชั่นนะครับ
ใช่
สองพันสี่ร้อย บาทเอาไปเลยหกขวดย้ำหกขวด สองพันสี่ร้อย บาทครับผมจัดไป
โอ้โห ถูกมาก
เต็มๆแล้วเมื่อกี้เมื่อเบรกที่แล้วที่คุณพ่อจากนนทบุรีเมื่อกี้เห็นไหมคุณพ่อบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ก็ได้
ค่ะ ไม่ต้องซื้อเลย
เราไม่ได้แบบใจร้ายโอ้โหต้องบังคับซื้อเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราขายอย่างนี้ก็จริง
แต่ถ้าใครซื้อ
อืม
ได้ลัดคิวสิทธิพิเศษของคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ
เออ เราก็ต้อง เพราะถ้า ไม่มีใครซื้อเราก็อยู่ไม่ได้รายการอ่ะแต่ถ้าไม่ซื้อเลยมีปัญหาปรึกษาได้ไหมได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้
นะเราอยากช่วยเป็นรายการที่ต้องการจะช่วยปรึกษาปัญหาชีวิตสงสัยสายมูปัญหาการเกษตรเราช่วยให้ได้และตรงหน้านี่ก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆที่เราอยากจะแนะนำให้เกษตรกรไทยใช้นั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อกี้มาต่อกันเรื่องของคุณพ่อ
ช่วยเหลือกัน ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะแฟนๆที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะที่เปิดช่องดูรายการของเราอยู่น่าจะเป็นวัยประมาณคุณพ่อนี่ก็น่าจะเยอะเขาเรียกว่าเรียกว่าวัยเกษียณนะเป็นวัยหนุ่มหนุ่มตอนปลายนะ
ใช่วัยเกษียณ
<laughs> แบบเนี้ย พี่กล้วยถ้า คุณพ่อคุณพี่อะไรเรียกคุณพี่เลยนะฮะวัยนี้เขาควรจะจะแนะนำให้ทำอะไรนอกจากนอนอยู่บ้านเฉยๆควรจะไปวัดทำบุญบ่อยแค่ไหนหรืออะไรดี
ถูกค่ะ
อ่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ คนวัยเนี้ย
อืม
ต้องพึ่งทางธรรมแล้ว
อืมอืม
เพราะว่ามันถึงทางตรงนั้นแล้ว
ตรงนั้น
ตรงนั้นที่ว่าก็คือว่างวัยเกษียณ
เออวัยเกษียณจะว่างหน่อย
วัยเกษียณอยู่บ้านว่าง เลี้ยงหลานอ่ะ
อ่ะ
เลี้ยงหลานหนึ่งเลยอันดับเลี้ยงหลานเห็นไหมเลี้ยงหลานปลูกผักไปวัด
ทำอะไรกันบ้างอืมเลี้ยงหลาน ครับ อืม
แต่ถ้าพึ่งทางธรรมเนี่ยก็คือต้องไปวัด
อืม
ถ้าไปทุกวันได้ยิ่งดี ตักบาตรตอนเช้าได้ยิ่งดี
ได้
หรือบางคนนะคะ ไกลวัดไม่ได้ตักบาตรเพราะพระไม่เดินผ่านหน้าบ้าน
อืม บางทีบ้านไกลไง
บ้านไกล
อืม
ก็ไปทุกๆวันพระก็ได้ หรือบางคนขับรถไม่ได้อีก
อืม
ต้องต้อง
ครับ พึ่งลูกพึ่งหลาน
พึ่งลูกพึ่งหลาน ก็ไปวัดเดือนละครั้งก็ได้ค่ะ
อ่า
ที่สำคัญนะคะ อยู่ในบ้านคนรุ่นนี้วัยเนี้ย
อืม
ต้องเป็นผู้ตัดสินครอบครัว
อืม
ต้องเป็นเสาหลัก ต้องเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลาน
ลม ครับ
เพราะฉะนั้นเลยนะคะ ลูกหลานซื้ออะไรมาให้ทานนะ คำอวยพรก็สำคัญ
อืม
คำอวยพรเนี่ยเป็นการเพิ่มบารมีให้กับลูกกับหลาน
อืมอืม
เหมือนเรานี่แหละค่ะ
ครับ
เราเจอคนแล้วเราซื้อทานให้ทานเขาเนี่ย ถ้าเขาอวยพรเราเนี่ยเราใจชื้นขึ้นมาเลยนะ
นะ
จริงไหมคุณอิน
จริงอ่ะจริงจริงไม่ใช่แค่แบบรับมาเสร็จกินถ้ามีแบบว่าขอบคุณนะเจริญเจริญนะลูกอะไรเงี้ย
ใช่ ถูก ใจมันชื้นเลยนะ คนผู้ให้เนี่ยจะใจชื้นนะคะ
มันดีทั้งผู้ให้กับผู้รับด้วยนะ
ผู้รับใช่ค่ะ
อันนี้ดี
วาจาที่ดีเปล่งออกไปนะคะส่วนวาจาที่ไม่ดีเก็บเอาไว้
ครับ อืม
แค่นั้นเลย
เข้าใจฮะว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านเป็นคนแบบเขาเรียกกันว่าอะไรปาก
ปาก
เออจะว่าปากร้ายใจดีอ่ะเออบางที
ปากแข็ง ปากแข็งมาก
บางคนแบบว่าลูกหลานก็ไม่เคยพูดหวานๆกันก็คุยกันอย่างเงี้ยครอบครัวอยู่อย่างนี้ไงไม่ได้แบบว่าครอบครัวไม่เคยต้องมากอดมาหอมอะไรกันแต่พอมาอายุมากขึ้นแล้วลองเปลี่ยนครับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ค่ะ ใช่
ลองขอพูดวันสักนิดนึงไม่ต้องหวานมากแล้วขอบคุณนะลูกเจริญเจริญนะลูกอะไรถามถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ใช่ค่ะ
ผมว่ายิ่งพออายุคนเรามากขึ้นการคุยกันสำคัญนะ
ใช่
นะแล้วยิ่งถ้าเป็นวัยเนี้ยวัยเกษียณน่ะบ้านผมคุณพ่อคุณแม่ก็เกษียณหมดละเขาจะเหงา
ค่ะ เหงา
เหงาเหงายิ่ง
ลูกก็ต้องทำหน้าที่นะคะ
ใช่
ต้องโทรหาคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะคะ
อันนี้จริงนะ
บอกรักท่านนะคะ
ใช่
ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อันนี้สำคัญนะคะ
อืม
บอกรักท่านไปก่อนเลย
ใช่
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ
นะฮะ
บอกรักแฟนรักได้พ่อแม่บอกรักไม่ได้นั่นก็ไม่ไหวนะ
นะ บอกในวันที่ยังบอกได้กอดในวันที่ยังก่อดได้ดีกว่านะครับได้หมดเลยนะครับหรือเนี่ยการสมัยนี้แน่นอนนะพี่กล้วยบางคนอย่างพี่กล้วยก็มาทำงานที่กรุงเทพบ้านอยู่ไหนนะบ้าน
ใช ใช่ พัทลุง
พัทลุงเนี่ยพ่อแม่อยู่ที่นู่นเลยไหม
พัทลุง
อ่ะของผมก็อยู่สุโขทัยผมก็มาทำงานที่นี่อยู่คนละที่หมด
ใช่
ทุกวันนี้ครับเทคโนโลยีมันมันก้าวไกลไปหมดแล้วมันเดี๋ยวนี้วิดีโอคอลอะไรไม่เสียเงินเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วไลน์ก็เปิดได้นะ
ก้าวไกลมาก ค่ะ
คุยกันบอกรักกันถามสารทุกข์สุขดิบบ้านผมนี่พิเศษมากโทรไปเมื่อไหร่ถามทำอะไรอยู่แม่คือดูหวย
อ๋อ
คลาสสิกมากบ้าน
ต้องแนะนำให้รู้จักแล้วแหละ
ใช่ บ้านผมมันจะไม่มีการมาโอ้ลูกทำอย่างงู้นบ้านเราจะไม่ค่อยหวานมากแต่แม่ก็จะมีกิจกรรมหลังเกษียณกันเดี๋ยวผมจะต้องไปแนะนำให้แม่ผมทำบุญตักบาตรบ้างแล้ว
อ๋อ ใช่ตัวเลขตัวเลข
เบาๆตัวเลขบ้างนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าหาอะไรให้เขาทำคนวัยนี้นะครับอย่าเพิ่งไปบางที
ค่ะ
คนละวัยอะเนาะคุยกันก็จะมีห่งุดหงิดจะกระทบกระทั่งกันง่ายแล้วเขาจะขี้น้อยใจด้วย
ใช ใช่ ขี้น้อยใจวัยเนี้ย
คนแก่ๆนะเป็นนะฮะยังดังนั้นเวลาจะพูดจะคุยอะไรกันลูกๆหลานๆก็คิดดีๆเอ๊ะคำนี้จะกระทบเขาไหมถ้าบอกไม่รักนี่เขาคิดมากเลยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะก็คุยกันดีๆคุณพ่อคุณแม่ก็พูดจากันเพราะๆนะฮะเจริญเจริญตอบแทนกันบ้างอะไรบ้างพาไปกินข้าวไปอะไรกันใช้ชีวิตให้มีความสุขนั่นเองนะครับวันนี้
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ ไม่มีใครรักเราเท่ากับครอบครัวนะคะคำนี้นะ
อีกแล้ว นะฮะและที่พึ่งนั่นอย่างที่บอกไปต่อให้เรามีปัญหาอะไรพระในบ้านนี่แหละ
อืม สำคัญ
สำคัญที่สุดและดีที่สุดเป็นมงคลชีวิตที่สุดแล้วโอ้โหจบสวยมากฮะจบ
ใช่ ไม่ต้องไปหาของขลังใน
นะ
Lazada นะ Shopee ไม่ต้อง
ไม่ไม่โอ้โห คุณพูดอย่างนี้เลยเราพูดว่าเป็นเป็นแอปออนไลน์นะฮะ
โอเค
สีสีนั่นแหละที่เราเดี๋ยว
สีส้ม สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ
เออสารพัดซึ่งตอนนี้ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมคุณผู้ชม เอาเนี่ยแค่พี่กล้วยพูดคำนี้ เดี๋ยวผมเปิดไปมันจะเจอโดยอัตโนมัติละ
มันจะมีต่างๆนานามากนะคะ
กุมารมีไหมพี่มี
โอ้โห ของขลังออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปสรรหานะคะ
โอ้โห ใช่
วันนี้เราบอกทริคบอกเคล็ดลับแล้วว่าของขลังที่ขลังที่สุดก็คือในพระในบ้าน
อืมอืม อ่ะ
ที่เราเอามาให้บอกเคล็ดลับนี้แบบ
อย่าไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้านะพี่
ไม่ต้องไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า ของแบบนี้นะ เราไม่รู้ที่มาที่ไปคุณผู้ชม
เออ
คุณไปซื้อไปหาไปเสาะมาเนี่ย
อืม
คุณอย่าลืมนะคะ มันต้องมีเอฟเฟกต์ตามมาอยู่แล้ว
คือแทนที่จะได้เรื่องดีๆมา
ใช่
คุณจะได้อะไรไม่รู้ติดตัวมานะ
ใช่ แต่คือถ้าเป็นของมงคลที่แบบ
อืม
มันมีอีกหลายประเภทนะถ้าประเภทแบบพระจี้สร้อยกำไลซื้อได้นะคะ
อืม อ่า
ไม่ว่า
ซื้อได้
อันนี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบน้ำมันพรายพวกอะไร
ใช่มันมีขายนะมีเลย
พวกสายสิญจน์อะไรสักอย่างอะ
มีที่เห็นมีหลักๆน้ำมันพรายเนี่ยมียืนยันได้เลยฮะจะกี่ลงกี่ลิตรคุณสามารถเลือกได้เลยแล้วก็มีพวก
น่ากลัว โอ้โห ไม่เอานะ
เอ่อพวกอะไรที่เป็นสายเสน่ห์ส่วนส่วนมากจะเยอะมากพี่พี่กล้วยสายเสน่ห์ทางซื้อทางออนไลน์เดี๋ยวเยอะ
มี เยอะ
ดูให้ดี
ใช่
อย่างที่บอกเขาปลุกเสกจากอะไรก็ไม่รู้คุณ
โอ้โห ไม่ได้เลยนะคะ
ที่บอกเจ็ดแปดป่าช้าน่ะโอ้
เราไม่รู้เลยเขาอาจจะใส่น้ำมันพืช
ใช่ใช่
น้ำมันทอดหมูมาให้เราก็ได้นะ
อืมน้ำมันทอดหมู
ถูก
เออแต่อย่างน้อยก็ยังยังรู้สึกปลอดภัยอ่ะอืม
เราไม่รู้นะ เราไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้แบบมันเป็น
เออถ้าคุณเจอคุณเจอของปลอมอย่างเงี้ยยังโอเคไม่ได้ผลคุณแค่เสียตังค์ฟรีแต่คุณถ้าไปได้แบบที่เขาไม่หวังดีอะพี่กล้วย
โอ้โห น่ากลัว
มันมีนะอย่างที่เราคุยกันบ่อยๆว่าเนี่ยเรื่องเรื่องไสยศาสตร์คุณไสยใดๆเขามีแบบเขาอยากทดลองของเขามี
ถูกค่ะ
เขาอาจจะมาในรูปแบบออนไลน์นี่ก็ได้คุณไม่รู้เลยนะ
โอ้ยเต็มไปหมด
เยอะแยะมากมาย
แล้วก็คนไหนที่มันมีปัญหาในเรื่องของปัญหาชีวิตนะคะ
อืม
แบบแก้หาทางออกไม่เจอนะคะ เปิดบทสวดมนต์เลยค่ะ
อืม
คุณจะเจอทางออก และหรือไม่ก็โทรไปหาพ่อหาแม่
อ่ะนี่เห็นไหม
เล่าความทุกข์กับพ่อกับแม่
ใช่
เชื่อเถอะค่ะ ต่อให้เราทำผิดแค่ไหนนะ
อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ให้อภัยลูกได้เสมอนะคะ
ใช่เยอะมากเราจะเห็นมากลูกฉันเป็นคนดีเนี่ยมากมาย <laughs> ไม่ว่าเห็นไหมคุณจะทำตัวแบบ
ใช่
เก่งเมเรกเกเรแค่แค่ไหนพ่อแม่ก็ยังเข้าข้างคุณ
ถูกค่ะ
เสมอดังนั้นอย่าให้เขาเข้าข้างคนผิดอ่ะคุณก็จะไหม
ใช่
ทำดีตั้งแต่ต้นเขาจะได้สบายใจและเป็นมงคลเป็นสิ่งดีๆเข้าตัวคุณนั่นเองนะอะไรเข้าตัวก็ไม่ดีเท่าสิ่งดีๆนะครับอ่ะแต่มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่เราอยาก
สิ่งดีๆสำคัญ นี่ค่ะ
ให้นอกจากเข้าตัวแล้วเอาไปเข้านาเข้าไร่ของคุณพกไปสองขวดสามขวดสี่ขวดห้าขวดหกขวดในราคาสุดพิเศษครับโปรโมชั่นยังมีอยู่ตอนนี้ จัดไปครับ สองพันสี่ร้อย บาทพี่กล้วยงามหนึ่งดียังไงพี่
ค่ะ งามหนึ่งเขียวเร็วเขียวทนเขียวไวไร้โรคแมลงนะคะ
จ้า
ส่วนงามสองเร่งดอกเร่งผลนะคะ เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดิน
ครับ ครับ
มีสารจับใบในตัวดูดซึมไวแค่หนึ่งนาที
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
คุณไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเกล็ดเพิ่มใดๆแล้ว
ครับ
มีครบจบใช้แค่คู่นี้คู่เดียวครบจบทุกปัญหา
จบเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชผักสวนครัวมันสำปะหลังอ้อยกล้วย
อืม จ้า
ยางพาราปาล์ม
ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยฮะ
ค่ะ
คุณจะปลูกพืชประจำภาคแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ถูกค่ะ
ก็ภาคใต้ก็ยางพาราภาคกลางก็ข้าวเดี๋ยวนี้ใช้ได้หมดไม่น่าเชื่อว่าสองขวดเนี่ยครอบคลุมทั้งประเทศเลยคุณ
ครอบคลุมหมดเลยนะคะที่สำคัญต้นทุนของชาวเกษตรกรเนี่ย
นะฮะ ครับ
ถูกลงไปด้วยนะคะ
อืม การลงทุนแบบถ้าลงทุนน้อยแล้วได้มากยังไงก็ดีใช่ไหมพี่กล้วย่
ใช
นะคุ้มยังไงก็คุ้มครับจัดไปตอนนี้ยี่สิบสายครับโทรมาด่วนๆกลิ้งกลังกันเข้ามาที่สำคัญครับถ้าคุณซื้องานของเราเราก็แล้วถ้าอยากดูดวงนะย้ำก่อนถ้าอยากดูดวงเดี๋ยวเราจะหาสิทธิ์หาคิวให้ดูก่อนเลยนะฮะแต่ก็มีอีกหลายคิว
ค่ะ ใช่
ยังมีอีกหลายคิวแต่ไม่ต้องกลัวอย่างที่บอกไปว่าถ้าคนเรามันดวงสมพงษ์กันใช่ไหมต้องเรียกงี้ใช่ไหมพี่กล้วยถ้าสมพงษ์กันยังไงก็ได้คุยเนี่ยเหมือนคุณพ่อเมื่อกี้คุณ
ใช่ ได้คุยอยู่แล้ว
อยู่ดีๆเคสนี้คือมายังไงคุณเอ่อคือทีมงานเหรอทีมงานหามาให้
ทีมงาน
อืม
ทีมงานหามาให้
อืม
เพราะว่าดูดวงแต่ละคนคือจะไม่รู้ทีมงานเขาจะจดมาให้เบอร์โทรชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดจดมาให้
ใช่ อืม
แล้วเป็นเคสเนี้ยเป็นเคสที่รัดคิวมาเลย เพราะว่าหนึ่งเลยคุณพ่อท่านเกษียณวัยค่อนข้างจะวัยวัยชราเนาะวัยชราแล้ว
ใช่ไหม อืม อ่ะ
มีเรื่องทุกข์
อืม
ทีมงานก็เลยบอกว่าอาจารย์กล้วยแทรกคิวให้คนนี้ก่อนได้ไหมสักคิวนึง
ได้เลย
ขอแทรกหน่อยเพราะว่าท่านทุกข์จังเลยก็เลย
อืม
มาดูให้แกก่อนเลย และแกเป็นคนเป็นเป็นคนที่รับสายไวมาก
ใช่
ทีมงานโทรติดต่อกลับไปเนี่ยก็คือรับเลยนะคะ
นะ
การที่รับสายไวคุณจะไม่พลาดสิทธิ์นะคะ
นะครับ
ถ้าไม่รับสายหรือปิดเครื่องเนี่ยก็คือไว้รอบหน้าอีกนะคะ
นี่ไง ไม่สมพงษ์กันบางสายผม่ยืนยันได้ว่าดิวกันเรียบร้อยแล้วดิวกันก่อนนะว่าเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวเราจะโทรไปนะเดี๋ยวเราปรึกษาเดี๋ยวนี้นี่เรามีดิวก่อนแต่โทรไปจริงๆไม่ติด
ใช ใช่ ไม่ติด
ปิดเครื่องอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมไม่สมพงษ์กันละโอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะไม่ได้นะค่รับอ่ะอันนี้ก็จัดมาได้ใครมีปัญหาอะไรก็ไลน์มาบอกการแอดเกษตรงามนะพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรมาได้หมดเดี๋ยวเราจะคัดมาคุยกันอ่ะเวลายังพอมีพี่กล้วยมีหลายคนสงสัยเกี่ยวกับกุมารพี่กุมารเรื่องนี้ยังถามกันมาเรื่อยๆวิธีบูชากุมาร
ใช ค่ะ น้ำแดงค่ะ <laughs>
ง่ายๆเลย สมมุติอ่ะสมมุติอันนี้เขาไปได้จากไหนมาออนลงออนไลน์มันมี
โอ้ย
คือมีวิธีดูไหมพี่ว่าเราจะยังไงหากุมารจากที่ไหนดียังไงถึงจะดี
กุมารนะขึ้นชื่อว่าเราเล่นกับของลี้ลับเนี่ย
อืม ครับ
อันดับแรกเลยนะคะ
อืม
เราก็ต้องมี sixth sense ก่อน
อืมอืม
เราต้องไปดูจริงๆนะ เราจะได้หรือไม่ได้เนี่ย กุมารเขาเลือกคนนะ แล้วเขาเลือก เขาเลือกพ่อกับแม่เขานะ
อืม
การที่แบบจะเอามา เอามาบูชาเนี่ย และที่สำคัญเนี่ย เราต้องทำในสิ่งที่ดีกุมารเนี่ยเขามาจากแหล่งที่ไม่ดีนะคะแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเทพที่มีบุญญาธิการ
ครับ อืมอืม
เป็นผีที่มีบุญญาธิการ
อ๋อ
ทำให้เขาเนี่ยเป็นกุมารทอง
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องนำมามูในสายที่ดีนะ
ครับ
ไม่ใช่เอามามูเพื่อให้ได้โชคลาภในทางสีดำสีเทาเนี่ย
อืม
มันผิดวิสัยนะคะ
เพื่อให้ไปทำร้ายทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะอ่าอ่าต้องส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พี่
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ส่วนใหญ่
พี่คนที่เลี้ยงกุมารอย่างเงี้ยเขาไว้
ต้องเอ๊ะก่อน
อ่าอ่าต้องยังไง
ต้องเอ๊ะก่อน ต้องดูแลถูกชะตาจังเลย
อ่า
ต้องดูแบบ อืม ใช่แน่ๆ มันเป็นต้องมาเป็นของเรา ต้องมาอยู่ที่เราต้องเป็นลูกเทพของเรา
อ่าเหมือน ต้องสมพงษ์กัน
ถูก
อืมอืม
และที่สำคัญมันต้องมีที่มาที่ไป เราต้องรู้ที่มาของกุมารนะ
เออเออ นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ไปรับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ
บางคนอ่ะเอามาให้เอาฝากอย่างนี้กันได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะสมมติอันนี้ผมถามเผื่อสำสำหรับคนที่แบบไม่อยากเลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยพี่สำหรับผมไม่รู้นะใครนะแบบไม่อยากเลี้ยงอ่ะพี่กล้วยฝากหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เอาไปเลี้ยงแทนอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เลย
ไม่เอา ไม่ได้ ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> แต่มันมีการส่งต่ออย่างนี้กันได้ไหมพี่จริงๆแล้วไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่มี ใครที่ไม่อยากเลี้ยงแล้ว ให้นึกถึงวันที่เราอยากได้
อืม
อืม หรือถ้าแบบบางคนในกรณีที่เราทำแท้ง
ครับ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำ
อืม
มาระลึกได้ก็สายเกินไป
อืม
ไปบูชาที่วัดเลย
อืม
เอาเขาไปบูชาที่วัดเอาเขาไปเจอในทางธรรมเลย
อ๋อ
นี่จะช่วยได้นิดนึงนะคะ
ช่วยได้นิดนึงนะคำว่านิดนึง
ใช่นิดนึงนะทำบุญทำทานเรื่อยๆลบล้างความผิดไม่ได้นะคะแต่ทำดีบารมีก็เกิด
ไม่ได้ อ่าก็ส่งเสริมใช้ความดี
ใช่
ก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะ
ลึกมากเดี๋ยวจะมาบอก
หลายเรื่องหลายเรื่องเลย
ในเรื่องของการทำแท้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ครับ
เป็นเรื่องที่มองไม่เห็น
บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจนะเอาจริงเรื่องเรื่องทำแท้งเนี่ย
ใช่ มีหลายแขนงมาก
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาบอกในเทปหน้าแล้วกัน
ต่อต่อไปนะฮะแต่ย้ำอีกทีว่าเรื่องที่เราคุยกันนั้นนะฮะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยบางทีถ้าอยู่กับลูกๆหลานๆก็บอกเข้าไปว่า
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ สะกิดนิดนึง
อ่ะว่าในในที่เราอยู่ก็เนี่ยมันมีสิ่งอย่างนี้อย่างนี้อยู่นะมันเป็นความเชื่อทุกที่ก็จะมีความเชื่อ
ใช่ ทุกที่มีความเชื่อหมด ความเชื่อไม่ผิดนะคะ
แตกต่างกันไป ใช่
ไม่ผิดนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ใครที่ดูเชื่อก็เชื่อไป
ใช่
ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เชื่อ ไม่ต้องโทรมาลองของนะ
ไม่เป็นไร
ไม่อยากลองของไม่อยากได้
เออ ไม่เป็นไรคุณฟังเอาให้เป็นความบันเทิงก็ได้นะผมว่าเรื่องเรื่องแบบนี้ฟังก็สนุกนะเรื่องแบบอย่างเราเคยคุยกันเรื่องอะไรนะไสยศาสตร์
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปลองหรอกแต่เราฟัง
ไม่ต้องโทรมาด้วยนะ ไม่ต้องโทรมาลองไม่อยากไม่อยากรู้ เพราะว่าสายนั้น
เออ
กลัวคนอื่นที่เขาเป็นทุกข์กว่าเขาเสียสิทธิ์นะคะ
ใช่ คุณจะเห็นว่าสายที่โทรมาอย่างสายก่อนๆที่เขาทุกข์
มันจะมีความทุกข์หมดเลย
ที่ฟังเสียงอ่ะเรารู้เลยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขา
ใช่
ประประสบพบเจออะไรมาบ้างหรือเขาต้องพึ่งใครบ้างผมจำได้เลยสายก่อนกับเทปก่อนที่เขาบอกว่า
ค่ะ
เขาไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
ถูก
เนี่ยผมจำได้ขึ้นใจเลยว่าเนี่ยแล้วเราก็มาเจอกันช่วยได้เนี่ยแล้วก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งที่ในการได้ช่วยเขาสักนิดนึงเถอะ
ค่ะ ถูกค่ะ
มากน้อยยังไงก็นะก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองฮะแต่อย่าลืมที่ตรงหน้าของผมเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ความเชื่อแล้วฮะอันนี้คือของดีความจริงใช้ดีจริงกำไรเยอะจริง
ความจริง
สองพันสี่ร้อย บาท หก ขวดเท่านั้นนะจ๊ะย้ำอีกทีส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวให้พี่กล้วยไปเตรียมเรื่องแบบว่าลี้ลับลี้ลับมาสักหน่อยดีกว่าผมว่า
ค่ะ หรือโทรมาสอบถามก็ได้ ทักไลน์มาก็ได้
ถูกหรืออยากให้เราเอาเรื่องอะไรมาคุยกันแนะนำกันเข้ามาได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้ลาไปแล้วกับคู่หูคู่งามสวัสดีครับ
ทักไลน์มาบอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กล้วย คู่หูคู่งาม